สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ พับจี พี ซี กันอีกครั้งนะครับ หลังจากที่เราห่างหายกันไปนานอีกแล้ว ในวันนี้ครับท่านผู้ชม พับจี เขามีโหมดที่น่าสนใจมาให้เล่นกันครับ ซึ่งเป็นโหมดที่มีชื่อว่า Fantasy Battle Royale เอาเป็นว่าง่ายๆนะครับ โหมดนี้ก็เปลี่ยนจากการยิงปืนนะครับ เป็นการใช้อาวุธนะครับ ก็ตามภาพนี้เลยนะ อย่างไอตัวแรกนี่เป็น Ranger นะครับ ใช้เป็นหน้าไม้นะ ไอตัวนี้ก็มีโล่นะครับ แล้วก็มีอะไรอะมันคือเสาตรงบันไดปะแล้วก็มีแบบตอกปูไว้นะครับ เออเนี่ยเป็นอาวุธมันนะฮะ แล้วก็นี้เป็นมีดดาบนะครับที่เป็นใบเลื่อย เออแม่งอย่างเท่นะครับ แต่ไม่ <laughs> ดูชุดมันเป็นกล้ามปลอมไหมฮะ มึงเอาฮาใช่ไหมเนี่ย แล้วข้างบนมันอะไรน้ำกระป๋องเอาไปใส่บนหัวทำเพื่อ ไอตัวนี้ไอ้นี่บังอยู่ครับสี่เหลี่ยมๆ มันเป็น wizard ครับ ถือปืน flare นะฮะ อารมณ์ประมาณว่าใช้เวทอะไรอย่างงี้ พูดพูดไปก็งงๆนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มเกมจริงกันเลยดีกว่าท่านผู้ชม ผมจะเล่นเป็น เอ่ออะไรดีอะ เอาเป็น ถ้าเกิดเอาอยากมันๆก็ผมว่าอันเนี้ยน่าจะดีนะครับ ดู item มันครับ มี item หลายอย่างมากเลย มันก็จะมี skill เขียนไปนะครับว่าอันนี้มันทำอะไรได้ ยิงปืนระเบิดออกไปเหรอมันวิถีโค้ง เวทมนต์สร้างเปลวเพลิงบนพื้นเฮ้ยอย่างเท่เนี่ยแหละ เวทมนต์ที่ทำให้เกิดระเบิดที่รุนแรงเอาไม่ใช่ระเบิดควันแล้วเหรอ ฝนดาวตกว่ะ แล้วก็มี item อะไรอ่ะ เป็นสร้อยคอกับแหวนเหรอ ตัวนี้ก็มี item เหมือนกันแฮะ ดูเหมือนว่าตัวที่ item เยอะที่สุดนะครับ ก็น่าจะมี wizard นี่แหละเยอะสุดแล้วนะครับ แล้วก็อ๋อไอ้นี่ paladin ก็เหมือนกัน แต่ตัวนี้เหมือนจะเป็นตัว support นะฮะ เอาว่าผมจะเล่นเป็น wizard แล้วกันผู้ชม เพราะว่าตัวนี้น่าจะใส่ skill กันนัวเนียเลยนะ จากเท่าที่ผมได้ไปลองเล่นโหมดนี้มานะท่านผู้ชมดูเหมือนว่าโหมดนี้เขาจะเน้นไปที่การฟาร์มนะครับฟาร์มแล้วก็อัพ item อะไรที่ผมชี้ให้ดูเมื่อกี้เนี้ยเพื่อที่จะได้แบบว่าได้ skill มาในการโจมตีคู่ต่อสู้อะไรอย่างเงี้ยนะหรือไม่ก็เอาไว้ใช้ตาม skill ของตัวเองครับถ้าเป็นตัว support ก็เพิ่ม skill ในการ support เพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะอารมณ์เหมือนเล่นเกม MOBA เลยแค่เปลี่ยนแบบว่ามาเล่นในเกม พับจี อะไรเงี้ยเนาะเอาล่ะท่านผู้ชมเราจะโดดมาที่นี่นะครับเป็น Rozhok นะครับจะว่าไปเหมือน map มันจะเปลี่ยนไปด้วยนะเนี่ยเป็นแบบว่า map ออกแนวแฟนตาซีอะไรอย่างงี้นะครับเหมือนแผนที่สมบัติเลยนะเดี๋ยวดูซิว่าตรงนี้มีคนเยอะไหมอืมดูดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับโอเคถือว่าเราเลือกที่ถูกครับมาลงตรงนี้ว่าแต่เราจะไปลงตรงไหนดีเราจะควรที่จะไปลงฝั่งนู้นไหมหรือลงฝั่งนี้ดีเพื่อนเราอยู่ไหนอะเพื่อนเราอยู่แถวนี้ครับเราก็ลงแถวนี้แล้วกันนะผมจะโดดมาข้างบนนี้เอาไม่ไม่ถึงว่าแม่งอือหือมันต้องมาตกตรงนี้ได้ไงวะเนี่ยไอ้ห่าเล็งบนหลังคามาตกตรงนี้เฉยเอ้ยมันเริ่มยิงกันแล้วท่านผู้ชมเราก็ยิงบ้างดีกว่าก่อนอื่นใส่กระสุนก่อนครับตอนนี้ไม่มีกระสุนเอ้ยเดี๋ยวนะมันกระสุนมันมีจำกัดปะวะเก็บไว้ก่อนดีกว่าอย่ายิงไร้สาระเลยเฮ้ยเหมือนมีใครขับรถเลยท่านผู้ชมผมได้ยินเสียงขับรถ หน้ามันยิงกันใหญ่เลย เออเราต้องเก็บของก่อนท่านผู้ชมเก็บเป็นคริสตัลนะครับ อ่ะเราเก็บไปให้หมดเลยนะครับจริงๆเนี่ย ในแต่ละตัวมันก็จะมีการแบบว่าใช้คริสตัลในการอัปเกรดของนะครับแตกต่างกันไปนะครับอย่างเราใช้สีน้ำเงินนะครับสีเขียวนี่จะเป็นของ support นะครับสีเหลืองก็จะเป็นของ carry นะฮะหรือว่า ranger นะไอตัวระยะไกลผมขอเรียกว่า carry แล้วกันพอดีผมติด MOBA บ่อย แล้วก็จะมีอีกอันนึงเป็นสีม่วงมั้งอันนั้นก็จะเป็นของตัวตีใกล้นะฮะ แล้วก็จะมีอันที่มันพิเศษกว่าชาวบ้านเขาก็คือไอตัวนี้นะครับมันจะเป็นเพชรนะ อ่าเป็น zircon นะผู้ชมสามารถเอาอัปเกรดแบบเลเวลห้าได้เนี่ย การใช้อัปเกรดเลเวลห้าจะต้องใช้เพชรนะซึ่งเราจะต้องมีทั้งหมดสามอันด้วยกันถึงจะอัปเกรดหมดนี้ได้ หน้าที่ของเราในโหมดนี้นะครับคือเราต้องฟาร์มอย่างเดียวเลย นี่ไงเจอแล้วสีม่วง เดี๋ยวเราเก็บไปแล้วก็เอาไปแบ่งกับเพื่อนเอาที่หลังนะครับระหว่างนี้ก็ให้เพื่อนเขาเก็บเก็บไปผมก็ไม่รู้ว่าคนอื่นเขาจะเก็บมาแบ่งผมเปล่าแต่ว่าผมหวังดีกับเพื่อนเพราะฉะนั้นผมจะเก็บไปแบ่งเขาแล้วกันนะเพื่อนนะ
Wow.
เอ้ยนั่นไงเขาแบ่งกันอยู่ท่านผู้ชม มาแล้วจ้า นี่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 ของใครบ้างนี่เอาไปเอาไปไปไป แล้วก็ของเรามาครับเอาให้เก็บผิดเก็บผิดอันเก็บผิดอันของเราต้องสีฟ้าครับอ่าฮะ แบ่งกันไปนะเพื่อนนะ แบ่งกันไปนะโอเคขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับสีม่วงนี่ของใครครับไม่รู้ครับระหว่างนี้เราก็ซื้อของนะครับนี่ เป็นการสร้าง item นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสร้อยคอจะเพิ่มพลังชีวิตนะครับตามตัวของเรา อันนี้ก็สร้างลูกไฟนะครับเอาง่ายๆคือมันก็ทำให้เรามี skill ที่มากขึ้นอ่ะผมก็ขี้เกียจอ่านนะครับมันมี skill แล้วแปลว่าเรา up up ไปเถอะนะ เฮ้ยผมรู้สึกว่าตานี้ผมสุ่มเจอทีมดีมากเลยท่านผู้ชมเพราะว่าเขาเล่นกันเป็นมากเลยครับเป็นงานจริงๆคือแบบว่าเก็บของได้ก็แบ่งกันอะไรกันนะฮะถือว่าดีมากเลยนะเนี่ย ไอหมอนั่นเก็บของผมไปแล้วสีน้ำเงินนะเพื่อน ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาก็คงเอามาแบ่งเราแหละนะ อะไรอะยาใครอะ เพื่อนเราขอคริสตัลบ้างได้ไหมอะคริสตัลเราอะอยู่ที่นายอะเบอร์สองเราเห็นอยู่นะเมื่อกี้อะ เอาว่าตอนนี้เราไปบวกกันดีกว่าครับ เดี๋ยวข้างหน้านั่นน่าจะมีคนหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน ไอ้เบอร์สองกับเบอร์สามข้างหน้าเรานี่เป็นตัวตีใกล้หมดเลยนะครับเราจะต้องคอยสนับสนุนจากระยะไกลนะท่านผู้ชมเราจะได้แบบว่าไม่โดนตีตายเพราะตัวเราน่าจะบางน่าดูนะ มันก็แบบว่า damage หนักนะครับก็ต้องบางเป็นธรรมดานะครับมันก็ต้องมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปไม่งั้นเดี๋ยวแม่งโกงเกิน เอ้ยเหมือนผมจะเห็นรถอยู่ตรงนั้นว่ะท่านผู้ชมเห็นปะมันมีรถอยู่อะ เป็นมอไซค์นะครับ แล้ววงก็เหมือนจะบีบมาเลยด้วยดูดิ วงเริ่มบีบแล้วท่านผู้ชม ผมว่าเราไปเอารถน่าจะดีนะครับเราจะได้แบบว่า เอารถมาแล้วก็ขับไปหารถใหญ่แล้วก็รับเพื่อนสี่คนไปด้วยอะไรเงี้ย น่าจะดีฮะ อุ๊ยเจ็บเลย โอเคเดี๋ยวตอนนี้ผมอัพอะไรได้บ้างอ่ะ เอาเป็นเอาเป็นอันนี้แล้วกันนะครับอัพอัพไปมั่วๆแล้วกันนะแต่เราต้องไปแบ่งของกับเพื่อนนะครับ ระหว่างนี้เราก็อัพของไปก่อนของที่เรามีทั้งหมดอัพเกรดไป เฮ้ยจะว่าไปเราก็มีเยอะเหมือนกันนี่ว่า นั่นไงมอไซค์ข้างหน้านั่น ผมจะไปเอามอไซค์ เราจะได้ขับรถเพื่อไปหารถใหญ่อีกทีนึงแล้วก็รถใหญ่ไปรับเพื่อนอีกทีนึง ผมจะไปเอามอไซค์ท่านผู้ชม จะไปทันไหม วงจะบีบกูก่อนเปล่าเฮ้ยเหมือนเหมือนวงบีบมาจริงว่ะ เออต้องเร่งแล้วต้องเร่งมือแล้วต้องเร่งมือแล้ว วงบีบจริงวงบีบจริงไม่ได้ล้อเล่น เฮ้ยมอไซค์ ทำไมมันเป็นมอไซค์หัวยูนิคอร์นวะเฮ้ย My Little Pony เหรอ โอเคได้เหมือนกันขับขับไปเถอะ มาแล้ว แก๊ปมาแล้ว มาเลยครับอ่าชนกันเอง เฮ้ยแต่เหมือนเหมือนโหมดนี้มันตีกันเองไม่ได้นะครับ ไม่เหมือนโหมดปกตินะครับอันนั้นตีกันเองยับเลยนะ <laughs> อันนี้เกียนไม่ได้เว้ย โอเคแล้วเราจะไปไหนต่อดีอะ ไปไหนอะเพื่อนใครก็ได้นำหน่อยอะผมไม่รู้จะไปไหนอะท่านผู้ชม มาร์คฟ้าเหรอ เฮ้ยใครวะ อ๋ออ๋อเจอแล้วนั่นไงศัตรู ศัตรู enemy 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 ทำไงดีอะ เอาชิบหายเพื่อนกูไปนู่นแล้วกูมาตรงนี้คนเดียวไอ้บ้าเอ้ยไม่ใช่คนเดียวมาสองคนดีกว่า มันเริ่มใส่กันแล้วท่านผู้ชมเอาไงดีอะพวกเราอะ เอาไงดีเพื่อน เราควรจะหนีหรือควรจะสู้หรือยังไง มันยิงไม่ได้เลยครับมันยิงลูกไฟมาฮะแต่ว่าเรามีมอไซค์แล้วไงอะลูกไฟสู้มอไซค์ไม่ได้หรอกความเร็วมันต่างกันไอ้น้อง ว่าแต่เราจะไปไหนอะเพื่อน อ๋อเราจะตั้งรับตรงนี้เหรอเอาได้ดิ เฮ้ยนั่นไงมันวิ่งอยู่นะเห็นปะ ยิงมากเลยโอ้ระยะไม่ถึงโอ้โหระยะไกลเกิน เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขออนุญาตเฮ้ยมีรถมาด้วย ถึงปะวะ อีกนิดนึง ไม่ถึง ชิบหายแล้วมันไม่ถึงอะระยะไม่ถึง บ้าเอ้ย ตรงนี้ ไม่ถึงโอ้โหแม่งมึงระยะไม่ได้เลยว่ะเอ้ยฝั่งนู้นก็มีรถอะ เว้ยแล้ว ใครปาแฟดวะ ศัตรูหรือฝั่งเรา ไม่รู้ครับรวมกลุ่มกันก่อนแล้วกัน รถรถเราอยู่อีกฝั่งหนึ่งอยู่บนภูเขา ไอ้เมื่อกี้ไปไหนแล้วมันมันเข้าป่าไปแล้วเหรอ มันไปป่าละเมาะแล้วท่านผู้ชม ข้างล่างนี้มีคนเหรอวะ ใช่ปะเนี่ย สงสัยใช่ครับเพื่อนเขา mark อยู่นั่นไงเจอแล้ว ชิบหายแล้วปาระเบิดโอ้ยโอ้ยโอ้ยใครว่าใครยิงกู อ๋อใครว่าอ๋อเจ็บโอ้ my god โอ้ เจ็บมาก โอเคตัวนี้ตัว support เข้าฮิวเราได้เฮ้ยใครปาหาอะไรมาเนี่ย อ๋อเอาควันควันกูตกใจ ฮิวก่อนฮิวก่อนฮิวก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่มีวงเวทมีวงเวทเอาไว้ฮิวได้ เย้ยแม่งเอ้ยแม่งมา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 แม่งจะยิงเพื่อนเราแม่งจะยิงเพื่อนเรา ทำไมกู reload นานขนาดนี้วะเนี่ยเฮ้ยชิบหายแล้วกู reload โคตรนานเลยโอ้ ไม่ ไม่กูน็อกตัวเองโอ้ โอ้เจ็บโอ้เพื่อนเราตายไปแล้ว เราเหลือแค่นี้เพื่อนโอ้ไม่ไหวโอ้เหือตายระเบิดขวดตัวเองเอากูทำ damage ตัวเองได้แต่ทำ damage กับเพื่อนไม่ได้โอ้โหไอ้บ้าเอ้ยไอ้นี่ก็มาแล้วครับฟาดโอ้โหแม่งเดินฟาดกันใหญ่เลยครับปาบเขาให้นักกล้ามปะทะนักกล้ามครับจังหวะนี้ยังไงนักกล้ามคนไหนจะเป็นคนชนะครับเอานักกล้ามฝ่ายเราเป็นคนแล้วนักกล้ามฝ่ายเราเป็นคนชนะครับตอนนี้ลิ้นพันแล้วครับแล้วเพื่อนเราเหมือนจะน็อกครับตอนนี้ครับยังไงฮะเขาจะไปช่วยได้หรือเปล่าครับตอนนี้น็อกอยู่ตรงนี้ฮะ มือธนูของเราเฮ้ยจอมเวทแม่งมายังไงครับเพื่อนเรากระโดดเข้าไปฟาดแล้วจังหวะนี้ยังไงฟาดต่อไปไอ้นี่จะน็อกไหมไม่รู้เหมือนกันตอนนี้เขาเข้าไปฟาดแบบรัวๆรัวๆรัวๆแต่ว่าเหมือนจะมีคนยิงมาจากทางไหนไม่รู้อ้าวแล้วจังหวะนี้โดนยิงตายห่าไปเรียบร้อย เอาอีกสักตาดีกว่าท่านผู้ชมตานี้ผมจะเล่นเป็น ranger นะครับเป็นพลธนูนะครับพลซุ่มยิง ก๊อตอุซบไง <laughs> เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะพลซุ่มยิงตัวนี้มันยิงเป็นหน้าไม้ใช่ไหมแล้วก็เขาบอกว่าตัวนี้จะมีความแม่นยำสูงนะครับแล้วก็ถนัดในการซ่อนตัว แล้วก็มีการซุ่มยิงด้วยนะครับ ตัวนี้ถ้าผมลองเล่นดูนะ มันจะแบบว่าวิ่งแล้วไม่มีเสียงเท้าเว้ยท่านผู้ชมมาทำให้เราได้เปรียบมากเวลาแบบว่าเราแอบอยู่เงี้ยศัตรูก็ไม่รู้ว่าเราอยู่ไหนนะ โอเค มาแล้วครับตอนนี้เราลงมาที่สคูลนะท่านผู้ชม คราวนี้เราต้องเก็บเป็นคริสตัลสีเหลืองนะครับแต่ว่าเราจะเก็บของคนอื่นไปด้วยเดี๋ยวเอาไปแบ่งกับเพื่อนกันที่หลังเหมือนเดิมท่านผู้ชม เอ่อ เหมือนผมจะเห็นศัตรูอยู่ข้างบนเมื่อกี้แวบๆไปช่วยเพื่อนก่อน อยู่ไหนวะ เหมือนผมเห็นศัตรูอะอ๋อนั่นไงเจอแล้ว ยิงแม่งเลยยิงแม่งเลย เอ้ยชิบหายไม่ได้ reload ไอ้เวรเอ้ยบ้าเนี่ยเฮ้ยเอาเพื่อนเพื่อนเพื่อน มันไม่ใช่แล้วลืม reload ไอ้บ้า โอ้โหแม่งกระสุนไม่ได้รี เวรเอ้ยเอาเพื่อนตายแล้วอะ โอ้โหอย่างซวยเลยท่านผู้ชมชิบหายไอ้บ้าเอ้ย เนี่ยข้อได้เปรียบของตัวเราคือเราจะวิ่งแบบไร้เสียงนะครับท่านผู้ชมมันก็จะโกงนิดนึงเวลาแบบว่าซุ่มยิงอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าเจอแบบต่อตัวเนี่ยตัวต่อตัวเนี่ยคือไม่ไหวครับบอกเละๆครับนี่ครับเพื่อนเอาไปดิ เพื่อนเอาเปล่าเพื่อนแบ่งกันเปล่าเพื่อน เอาไม่เอาเหรอ เพื่อนไม่เอาเหรอ เพื่อนไม่เอาเดี๋ยวเราเอานะ ยังไงครับโอ้ยเจอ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 มันอยู่นี่มันอยู่นี่มีศัตรูอยู่เฮ้ยเฮ้ยเอาเฮ้ยมึงมาไงเนี่ย ชิบหายแล้วอ๋อไม่ ช่วยกูด้วย ranger ไม่นะ ต้องวิ่งบนโอ้โหกูเจอห่าเลยวะเนี่ยแม่งเอ้ย สวยแล้วกูสวยแล้ว ออกไป ออกไปเข้าไป อ๋อไม่อ๋อกูจะบอกแล้วกูจะตายอ้าวเรียบร้อยไอ้ห่าเอ้ยใครฆ่ากูด้วยหน้าไม้แล้วกูลงมาเจออะไรก็ไม่รู้เพื่อนกูอยู่ไหนกันหมดเอาเหลือตัวเดียวเออ เหลือเพื่อนคนเดียวเพื่อนเล่นแม่งเลยจังหวะนี้เข้าไปยิงเข้าไปมันจะยิงทำไมอ้าวโดนดิเนี่ยมันโดนมันยิงแล้วเนี่ยไม่ใช่เข้าไปยิงแต่โดนเขายิงเนี่ยเรียบร้อยเลย โอ้โหเฮ้ย ดูเหมือนว่าโพชิงกินี่จะมีคนลงเพียบเหมือนเดิมเลยฮะไม่ว่าจะเป็นโหมดไหนก็ตาม เพื่อเราจะลงไหนอะตรงนี้เหรอ เอาละสิเอาละสิเอาละสิเพื่อนเข้าไปเลย สนับสนุนกองกำลังสนับสนุนมาแล้วสนับสนุนมาแล้ว ฟาดฟาดฟาดเอ้ยมันโดน slow เพื่อนเราสามารถตี slow ได้ตัว support อะ เอ้ยโอ้ยกูล่วงกูล่วงเอาเฮ้ยเพื่อนก็ล่วงเอาเฮ้ยล่วงกันหมดเลยเฮ้ยเพื่อนช่วยกูด้วยดิเพื่อนต้องช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนต้องช่วยเออ เฮ้ย มึงตลกปะเนี่ย อ้าวเฮ้ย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 อย่าบอกนะมึงจบแล้วอะไม่ใช่มั้งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เอาดิไม่เอาดิโอ้เมื่อกี้เพื่อนเราก็ไม่ช่วยเราเลยอะไอ้บ้าเอ้ยเพื่อนเองวิ่งหนีข้า โอ้โหทีมมันมีจอมเวทอะ สวยแล้ว แต่ว่าทีมเรามีสามตัวครับตอนนี้เหลือแค่ตัว support ว่ะ ตายห่าแล้วครับ แล้วจะเล่นยังไงแล้วเนี่ยฟื้นคืนชีพก็ไม่ได้ด้วยโหมดนี้ไอ้บ้าเอ้ย บ้าจริงๆเชียวดูไม่มีจุดฟื้นคืนชีพครับเพราะฉะนั้นก็ เรียบร้อยครับดูทรงแล้วกูออกเกมดีกว่า โอเคครับท่านผู้ชมคลิปนี้ก็ถือว่ามาเล่นกันขำๆแล้วกันนะเป็นโหมดที่แปลกใหม่ดีนะครับจริงๆมันเคยมีมาแต่ก่อนแล้วมั้งผมก็จำไม่ได้ว่าตอนไหนแต่ตอนนั้นผมไม่ได้เล่นนะครับเพิ่งมาเล่นตอนนี้ <laughs> ก็รู้สึกว่าโหมดนี้ค่อนข้างที่จะคือมันก็สนุกแหละแต่มันก็ถ้าเกิดว่าเล่นคนเดียวแบบนี้นะครับแล้วก็ไปสุ่มเจอเพื่อนในทีมเนี่ยมันก็จะค่อนข้างน่าเบื่อนิดนึงเพราะว่าเกมมันต้องต้องฟาร์มอ่ะแล้วก็ต้องแบ่งของกันนะต้องเล่นแบบมีทีมเวิร์กนะเพราะมันจะมีแต่ละสายไงคือมีสี่ตัวนะมีแบบว่าเป็น carry แล้วก็ fighter อะไรเงี้ยใช่ไหมแล้วก็ tank support อีกอันนึงก็คือ mage อะไรเงี้ยอารมณ์เหมือนเล่นเกม MOBA มันก็จะมีตำแหน่งเนาะ ก็คือถ้าเกิดว่าขาดตำแหน่งไหนไปนะครับมันก็จะทำให้เกมเนี่ยเสียไปเลยนะครับแล้วก็แบบว่าโอกาสชนะก็จะเหลือน้อยเนาะอย่างเช่นเมื่อกี้เนี่ยตาสุดท้ายนะครับที่เราเหลือแค่ support ใช่ไหมมันก็ทำอะไรไม่ได้นะครับเพราะ support มันตีเบามากเลยนะครับเกมนี้ต้องอาศัยทีมเวิร์คค่อนข้างสูงเลยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครจะเล่นก็แนะนำว่าเล่นกับเพื่อนดีกว่านะครับแต่ดูเหมือนว่าโหมดนี้จะอยู่อีกสักประมาณสี่วันสิบสามชั่วโมงนะครับเพราะฉะนั้นก็ ก็ไม่รู้คลิปนี้จะลงเมื่อไหร่เอาเป็นว่าถ้าดูคลิปนี้แล้วโหมดมันยังไม่หมดก็รีบๆเล่นนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันใกล้จะหมดแล้วนะครับใครอยากจะลองก็ลองเล่นดูแล้วกัน โอเคก็ตามนั้นแหละนะท่านผู้ชมเอาเป็นว่าคลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าไม่ว่าจะเป็นคลิปอะไรหรือเกมอะไรก็ตามสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ